สวัสดีค่ะ พบกับวันอาทิตย์คิดเรื่องเงิน อี พี หนึ่ง นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเหตุผลที่เราไม่ควรยกเลิกบัตรเครดิตค่ะ เรื่องของเรื่องคือวันก่อน พี่อ้อยอดีตผู้สื่อข่าวอาวุโสที่ดิฉันนับถือเนี่ย โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวบอกว่าน้องแก้มกูรูการเงินแนะนำว่าเรากำหนดรายได้เองไม่ได้ แต่เรากำหนดรายจ่ายเองได้ ว่าแล้วพี่อ้อยก็เลยโทรไปยกเลิกบัตรเครดิตไปหนึ่งใบ เหลืออีกสามใบ แล้วบอกว่าจะทยอยยกเลิกจนเหลือแค่ใบเดียวดิฉันก็ลองไปอ่านข้อความที่เพื่อนพี่อ้อยเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะ ปรากฏว่าหลายคนบอกว่ายกเลิกบัตรเครดิตไปหมดแล้ว โอ้ยอ่านแล้วใจแป้วเลยค่ะ รีบเข้าไปคอมเมนต์บอกพี่อ้อยว่ายังไงก็อย่ายกเลิกทั้งหมด ให้เหลือไว้สักใบหนึ่งก็ยังดี ตัวดิฉันเนี่ยใช้บัตรเครดิตใบเดียวนะคะ มา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ วงเงินใช้จ่ายที่แบงก์อนุมัติอยู่ที่เดือนละ สี่หมื่น บาทต่อเดือน บางคนบอกโอ้โห ทำไมวงเงินมันง่อยแบบนี้แค่ สี่หมื่น ต่อเดือน เชื่อปะคะว่าไอ้ สี่หมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะ ดิฉันไม่เคยใช้เต็มวงเงินเลยแม้แต่ครั้งเดียว และในขณะที่คนอื่นๆทยอยยกเลิกบัตรเครดิต ปีนี้ดิฉันกลับทำบัตรเครดิตเพิ่มอีกหนึ่งใบ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำค่ะ แต่น้องที่แบงก์ซึ่งเคยเอื้อเฟื้อดูแลกันหลายเรื่อง เขาก็มาขอให้ช่วยทำ ดิฉันก็ทำไปตั้งแต่ต้นปีนั่นแหละ แล้วจนถึงตอนนี้นะ กลางปีแล้วนะ ก็ยังไม่เคยใช้ไอ้บัตรเครดิตใบที่สองเนี่ยแม้แต่ครั้งเดียวคราวนี้ทำไมดิฉันถึงบอกพี่อ้อยว่าอย่ายกเลิกบัตรเครดิตทั้งหมด แล้วตัวเองเนี่ยไปทำเพิ่มอีกหนึ่งใบ ทั้งนั้นที่ก็ปฏิเสธได้ ไม่ทำก็ได้ เรื่องของเรื่องคือจริงๆแล้วทราบไหมคะว่าบัตรเครดิตมันมีประโยชน์มากกว่าโทษนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักใช้มัน รู้จักวางตัวให้เป็นนาย ไม่ใช่เป็นทาสรับใช้บัตรเครดิตคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้บัตรเครดิตอย่างตกเป็นทาสค่ะ นั่นคืออยากได้อะไรก็ใช้บัตรเครดิตรูดซื้อ ลืมไปว่าไอ้เงินที่เรากำลังใช้เนี่ยนะ มันไม่ใช่เงินเรานะ มันเป็นเงินในอนาคต ซึ่งมันแปลว่ามันเป็นการใช้เงินของคนอื่น แล้วทุกการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตก็คือการก่อหนี้ค่ะ เพราะว่าบิลแจ้งยอดใช้จ่ายที่ถูกส่งมาก็คือใบแจ้งหนี้ เขาส่งมาทวงหนี้เราให้เราใช้หนี้นะ คราวนี้ถ้าเราหาเงินมาใช้หนี้ที่เกิดจากการจับจ่ายใช้สอยในอดีตของเราไม่ได้ เราก็ทำไงยกความผิดให้บัตรเครดิตทั้งหมดเลยบอกว่าเนี่ยใช้แล้วทำให้ฉันเป็นหนี้ทำให้ฉันมีปัญหาโน่นนี่นั่นสารพัด ซึ่งไม่ถูกต้อง ต้องโทษตัวเอง โทษความไม่มีวินัยของตัวเองถึงจะถูกค่ะ นี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องโปรโมชั่น หรือว่าเรื่องการรับส่วนลดนู่นนี่นั่นนะ เพราะว่า ตัวดิฉันเองเนี่ยไม่ใช่ทาสกลไกตลาด แต่เรากำลังพูดถึงประโยชน์ของบัตรเครดิตในกรณีฉุกเฉินค่ะ ยกตัวอย่างกรณีของลูกหนี้รายหนึ่งในรายการทีเด็ดลูกหนี้นะคะ ซึ่งเขาเป็นหนี้บัตรเครดิตจากการรักษาพยาบาลพยาบาลตัวเองในเวลาที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย จริงๆลูกหนี้คนนี้ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินอะไรมากมายนะ แต่วิธีการคิดของเขาก็คือบัตรเครดิตเนี่ยช่วยรักษาชีวิตเขาไว้ได้ และหลังจากหายดีแล้วนะคะ เขาก็ทำงานใช้หนี้บัตรเครดิต ไม่ก่อหนี้เพิ่ม บอกตั้งใจเลยว่าจะไม่ก่อหนี้เพิ่ม แล้วจะทำงานเพื่อที่จะใช้หนี้ก้อนนี้เนี่ยให้จบให้ได้ ดิฉันยังชื่นชมเลยว่าโอ้โหเก่ง แล้วรู้จักทำตัวเป็นนาย ไม่ใช่ทาส หนำซ้ำยังมีวินัยค่ะ ไม่หลงระเริงกับอำนาจซื้อที่อยู่ในมือ ซึ่งเป็นของปลอมทั้งนั้นเลยตัวดิฉันเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์อย่างลูกหนี้คนนี้เลยค่ะ จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตจ่ายค่ารักษาพยาบาลในภาวะฉุกเฉิน ก็ทำให้เรารู้ว่าเอาเข้าจริงนะ ถ้าเรารู้จักใช้มันนะ มันก็จะคุ้มค่ามากๆ เราแค่วางตัวเป็นนาย ด้วยการใช้อย่างมีสติจ่ายให้ครบทุกบาทเมื่อถึงกำหนดใช้หนี้นะ เมื่อถึงเวลาใช้หนี้ชำระหนี้ปุ๊บจ่ายให้ครบทุกบาทเลย แบงก์ก็จะมาคิดดอกเบี้ยเพิ่มกับเราไม่ได้ทั้งนั้น แล้วเลือกบัตรเครดิตที่ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีค่ะ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยไม่มีภาระอะไรเลย แต่ถ้าทำไม่ได้ เพราะว่ามันเสพติดไปแล้วไง เสพติดการตกเป็นทาสของการใช้จ่ายไปแล้ว อย่างน้อยที่สุดนะคะ ก็ควรจะเหลือบัตรเครดิตไว้สักใบหนึ่ง เพื่อที่จะจำกัดการใช้จ่ายของตัวเอง แล้วก็เผื่อไว้ในกรณีฉุกเฉินด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราไม่ควรยกเลิกบัตรเครดิตทุกใบ หรือว่าทั้งหมดที่เรามีเหลือไว้สักใบหนึ่งก็ยังดี วันนี้วันอาทิตย์คิดเรื่องเงิน อี พี แรกมาฝากกันในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบยังไงก็ส่งข้อความมาบอกกันได้ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปค่ะ